ตอนนี้เราอยู่ที่ Fashion Island นะคะ เพื่อที่จะมาตามหา
ตามหารองเท้าสตั๊ด
ศูนย์กีฬาว่ามันจะมีรองเท้าเหมือนกับที่บ้านเราหรือเปล่า ตอนนี้อยู่ที่ Fashion
ขาวปะ
Island Bangkok ไปเราจะไปดูกัน
เนี่ยอุตส่าห์ไปแต่งหน้ามาให้ขาวนะครับ
เอาดิไม่เลือก
พี่ๆคะก่อนที่จะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพี่พบน้องพิมพ์ด้วยนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พี่พบน้องพิมพ์ค่ะ
ขอบ ที่นี่เป็นซุปเปอร์สปอร์ตที่นะครับ
Sports Factory Outlet Super Sport นะคะ พี่ภพรีบโบกไม้โบกมือเพราะว่าพี่ภพเจออะไรเอ่ย เจอแล้ว แต่นี่เป็นของผู้ใหญ่ค่ะพี่ภพ ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ของผู้ใหญ่ครับ ไปหาของเด็กเร็ว จริงดิ อันนี้ก็จะลดราคาเยอะหน่อยนะคะ ณ จุดนี้ อุ้ยนี่สวยจังเลยของอะไร Nike เทใจมาหา Nike ซะดีมั้ง Nike สวยมากเลยคู่นี้ชอบ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์
มันยอดมาก
เฮ้ย Nike สวยว่ะพี่ภพ อือฮึ ไปไหนลองไปดูซิว่าของเด็กอยู่ไหน หืม นั่นล่ะ นู่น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  นู่น เออ มีของ Nike อัมโบร แล้วก็แพน อ่า นี่จะมีของแพน หมดละ อืม แต่ที่นี่ของจะน้อย นิดนึง นู่นอยู่ทางนู้นครับ ของจะน้อยแต่จะเป็นของที่ หลุดออกมาแล้วลดราคา เฮ้ย น่ารัก ฟิล่าเหรอ แบบนี้เลยเหรอ หมอมีน่าเธอถึงได้ตื่นเต้น
ตอนแรกเธอเธอจะเอาสีนี้ทุกคนเชียร์เธอสีนี้แล้วให้ลองใส่เธอก็เลยชอบสีนี้
แล้วนี่เท่าไหร่
สามร้อยเก้าสิบ
เหมือนกัน
จากพันสองเก้าสิบ
โห เอ้ย น้องบอกว่าถอดขนได้ มีเฟอร์เป็นของตัวเอง เอ้ย แต่น่ารัก น่ารักของน้องพิมพ์น่ารัก
สีนี้โอเคอยู่นะ
และราคาก็เท่ากันกับที่ เอาสิ เอ็มฟิว เอาสิ มันยังได้อยู่ อายุเรายังได้อยู่นะ เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรองเท้าเซลล์ แต่ว่าหาของจูเนียร์ค่อนข้างที่ยากนิดนึง ไม่มี มีของผู้ใหญ่ หมดแล้ว ไม่มีแล้ว ก็สินค้าทั่วไป predator แน่นอน โอ้ ไม่ใช่ nemeziz หมดแล้ว ไม่มีของจูเนียร์ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไปกลับกัน
โอเค
เฮ้ยเราจับไปเห็นที่กัน
<laughs>